นี่คือหนึ่งในตัวแทนและก็ตัวอย่างว่าเป็นหนุ่มยอดนักสู้มากๆครับกับการที่เดินหน้าไขว่คว้าความฝันของตัวเองโดยย้ายไปเล่นอยู่ในโปรตุเกสเนี่ยตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปีและไปด้วยผลงานของตัวเองเคยเล่นอยู่ในสโมสรเอสบราก้ารวมถึงเอสโตริลนะครับเจ้าเจษชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สนับสนุนโดยขนมปังฟาร์มเฮาส์โฮลวีต มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง ไนอาซินสูงพร้อมด้วยไฟเบอร์และธาตุเหล็กทำจากแป้งสาลีไม่ขัดสีอร่อยประโยชน์เต็มๆแผ่น Delivery ง่ายๆได้ที่ ช็อป ดอท ฟาร์มเฮาส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับเหมือนเดิมนะครับแวะเวียนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand ครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรามีฟีเจอร์ Super Thanks แล้วนะครับเป็นช่องทางในการสนับสนุนโดยตรงนะครับเป็นกำลังใจแล้วก็อาจจะได้ทำคอนเทนต์ที่ทุกคนชื่นชอบแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ชวนคุยเรื่องของมหกรรมซีเกมกันหน่อยครับแน่นอนครับว่าหนึ่งในกีฬาที่เป็นความหวังและเราก็มักจะเกาะติดกันอยู่เสมอก็คือเรื่องของทีมฟุตบอลนั่นเองครับโดยเฉพาะทีมฟุตบอลชายนะครับที่การต่อสู้นั้นค่อนข้างจะลุยไปในเรื่องของการต้องได้เหรียญทองนะฮะมันเป็นหนึ่งในเหรียญทองศักดิ์ศรีและก็สำคัญของเมืองไทยนะครับซึ่งในทีมชุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นชุดที่น่าสนใจมากๆครับภายใต้การนำทีมของโค้ชระอิสระศรีทะโลนะครับแล้วก็รวมตัวกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับแล้วก็มีนักเตะดาวรุ่งหลายๆคนของไทยเราครับที่ค้าแข้งอยู่ในยุโรปนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยคือพระเอกของเราในวันนี้ครับเจ้าเจษชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชครับนี่คือหนึ่งใน ตัวแทนและก็ตัวอย่างแล้วกันครับสำหรับผมนะฮะว่าเป็นหนุ่มยอดนักสู้มากๆครับกับการที่เดินหน้าไขว่คว้าความฝันของตัวเองโดยย้ายไปเล่นอยู่ในโปรตุเกสเนี่ยตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปีและไปโดยที่ไม่ได้มีการสนับสนุนจากหน่วยงานหรือภาครัฐใดๆนะคือไปเองเลยครับด้วยผลงานของตัวเองเคยเล่นอยู่ในสโมสรที่พอจะคุ้นหูกันหน่อยอย่างเช่นเอสบราก้ารวมถึงเอสโตริลนะครับแต่ณปัจจุบันครับชยพิพัฒน์เล่นอยู่ในสโมสรในลีกดิวิชั่นสี่ของโปรตุเกสและก็ถือว่าได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอด้วยครับชีวิตของเขาน่าสนใจครับกับการต่อสู้กับการกล้าหาญในการบินไปไล่ล่าความฝันของตัวเองครับที่โปรตุเกสวันนี้ชวนมารู้จักกับชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชให้มากขึ้นพร้อมๆกันที่นี่นะครับก่อนที่จะลุยนะครับช่วงแรกขอขอบคุณกันก่อนเลยนะฮะผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับซึ่ง มาสนับสนุนในช่วงมหกรรมกีฬาซีเกมครับนี่ถือว่าเป็นกีฬามหาชนของบ้านเราเลยนะครับโดยขนมปังฟาร์มเฮาส์โฮลวีตครับอุดมไปด้วยวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง ไนอาซินไฟเบอร์และธาตุเหล็กสูงนะครับที่สำคัญครับทำมาจากแป้งสาลีไม่ขัดสีครับอร่อยประโยชน์เต็มเต็มแผ่นแน่นอนนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับระหว่างการเชียร์กีฬาซีเกมแล้วเฮ้ยอยากจะมีอะไรกินรองท้องและได้ประโยชน์ด้วยแนะนำได้เลยครับสำหรับขนมปังฟาร์มเฮาส์โฮลวีตนะครับสามารถสั่งซื้อได้ง่ายๆเลยครับที่ ช็อป ดอท ฟาร์มเฮาส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับเพียงแค่สั่งขั้นต่ำในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็สั่ง สามถึงสี่ วันล่วงหน้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับหรือว่าต้องการส่งด่วนภายในหนึ่งวันเราก็มีปังแมนนะครับเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครนะครับเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับเข้าไปที่ ไลน์ แอด Farmhouse Thai มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ตรงหน้าจอได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับขนมปัง Farmhouse Whole Wheat ครับ Farmhouse หอมกรุ่นจากเตาทุกวันครับผมเริ่มที่ชีวิตของเจ้าเจษนะครับชยพิพัฒน์เป็นลูกคนสุดท้องครับในครอบครัวโดยที่คุณพ่อนะครับมีอาชีพรับราชการตำรวจครับส่วนคุณแม่เป็นแม่บ้านนะครับแล้วก็คอยดูแลความเป็นอยู่ดูแลประคบประหงมลูกชายทั้งเจ้าเจษแล้วก็พี่ชายของเขานะครับอย่างไม่ขาดตกบกพร่องเลยครับซึ่งจริงๆแล้วครอบครัวสุวรรณเภสัชนะครับก็เป็นครอบครัวข้าราชการปกติครับอาศัยอยู่ในแฟลตสวัสดิการสำหรับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งตั้งอยู่ที่ย่านดอนเมืองนะครับกิจวัตรประจำวันนะครับของชยพิพัฒน์ตั้งแต่จำความได้ครับอนุบาลจนมาถึงประถมเนี่ยนะฮะก็หลังจากเลิกเรียนแล้วก็จะติดตามคุณพ่อครับไปที่สนามฟุตบอลและได้เริ่มเล่นฟุตบอลได้สะสมในศาสตร์ของลูกหนังณตรงนั้นเลยครับหลังจากเวลาผ่านไปครับอายุได้สักประมาณแปดขวบครับคุณพ่อแล้วก็คนรอบข้างครับเริ่มเห็นครับว่าเฮ้ยเจ้าเจษมีมีฝีเท้าที่น่าสนใจครับและน่าจะสามารถต่อยอดได้น่าจะพัฒนาได้นะครับจึงเริ่มจริงจังครับแล้วก็ส่งชยพิพัฒน์เนี่ยเข้าไปอยู่ใน Academy นั่นคือสโมสรฟุตบอลเรือจ้างนะครับอยู่ในแถบรามอินทรากมแปดภายใต้การดูแลของอาจารย์มานิตสุขสุภาพครับถึงตรงนั้นแหละครับที่เจ้าเจษเริ่มได้เรียนรู้ของการเป็นนักฟุตบอลอย่างจริงจังนะครับได้เติบโตได้แสดงศักยภาพของตัวเองได้มากขึ้นจนเริ่มเป็นที่รู้จักในวงการฟุตบอลของชุดเยาวชนครับซึ่งณเวลานั้นเนี่ยก็มีเพื่อนสนิทของเขาอีกหนึ่งคนที่เติบโตมาไล่เลี่ยกันและเริ่มมีชื่อเสียงพร้อมๆกันครับนั่นก็คือเจ้าไม้ครับอาชิตพลคีรีรมซึ่งก็อยู่ในชุดลุยซีเกมครั้งนี้เช่นกันหลังจากนั้นครับผลงานก็ไปเข้าตาของโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนครับหนึ่งในเจ้าพ่อลูกหนังขาสั้นนะครับซึ่งเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลยฮะทาบทามทั้งชยพิพัฒน์แล้วก็อาชิตพลเนี่ยเข้าไปเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับโดยมีอาจารย์บุญเสริมสุภาสืบนะครับซึ่งเคยเป็นอดีตนักฟุตบอลตำแหน่งกองหลังของสโมสรทหารบกเนี่ยเป็นผู้ดูแลคอยให้คำแนะนำทั้งในและนอกสนามครับชีวิตในรั้วของชงโคม่วงทองนะครับตอนแรกก็ดำเนินไปได้ด้วยดีครับชยพิพัฒน์เริ่มแจ้งเกิดได้มีชื่อติดทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกินสิบสองปีครับชุดที่ไปลุยศึกฟุตบอลไซตามะคัพที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็สามารถคว้าแชมป์กลับมาได้ด้วยนะครับแต่ว่าช่วงหลังครับมันก็เริ่มหนักหนาขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าต้องทั้งเรียนแล้วก็เล่นฟุตบอลนะฮะจนบางครั้งเนี่ยส่งผลให้ผลงานการเล่นของเจ้าเจษเนี่ยเริ่ม drop ลงกลายเป็นตัวสำรองบ้างอย่างไรก็ตามครับมาถึงในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก ครับในการแข่งขันฟุตบอลกรมพละศึกษาอายุไม่เกิน สิบสอง ปีนะครับเจ้าเจษก็กลายมาเป็นตัวหลักของกรุงเทพคริสเตียนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สามารถคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จนะครับโดยนัดชิงชนะเลิศเนี่ยเอาชนะโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมครับซึ่งพูดง่ายๆก็คือเป็นตัวแทนชุดอะคาเดมี่ของสโมสรชลบุรี เอฟ ซี นั่นแหละครับแล้วก็เต็มไปด้วยนักเตะรุ่นราวคราวเดียวกันที่เติบโตขึ้นมากลายเป็นทีมชาติเช่นกันไม่ว่าจะเป็นทรงชัยทองฉ่ำครับฉัตรมงคลเรืองรัตนโรจน์รวมถึงจักรพงษ์แสนมหุง ซึ่งก็อยู่ในชุดตะลุยซีเกมในปีนี้ทั้งหมดนะครับนอกจากนี้ยังมีรายการอื่นๆอีกนะครับเช่นรายการฟุตบอลทหารอากาศ Prime Minister Cup หรือว่าฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติที่เคยพาทีมไปสู่ความสำเร็จมาแล้วในช่วงนั้นแหละครับที่ชยพิพัฒน์เริ่มมองเห็นอนาคตเริ่มมองเห็นเส้นทางว่าอยากจะหาความท้าทายใหม่ๆให้กับตัวเองซึ่งเป้าหมายของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่อยู่ในเมืองไทยแล้วครับเพราะหลังจากนั้นเขาก็เริ่มหาหนทางครับหาโอกาสให้กับตัวเองจนได้ไปร่วมฝึกซ้อมกับทีมอะคาเดมี่ของสโมสรเรอัลมาดริดซึ่งตอนนั้นเนี่ยมาเปิดหลักสูตรเป็นแคมเปญนะครับมาเปิดหลักสูตรสอนเด็กไทยที่เมืองไทยเนี่ยแหละครับเจษเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยที่ได้โอกาสไปซ้อมกับชุดอะคาเดมี่ของเรอัลมาดริดเนี่ยนะครับจริงๆก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับแค่รู้สึกว่าอยากเล่นฟุตบอลในแบบที่ตัวเองชอบในสไตล์ของตัวเองแต่ทางทีมงานนะครับทีมงานของเรอัลมาดริดเนี่ยหลังจากการฝึกซ้อมเสร็จนะครับก็มาบอกกับชยพิพัฒน์บอกว่าตัวเขาอ่ะมีแววนะมีแววที่จะสามารถพัฒนาไปถึงการเล่นในลีกของยุโรปได้โอ้โหตอนนั้นมันเหมือนแบบใจฟูเลยครับเริ่มมีความหวังมากขึ้นจนชุดเยาวชนของเรอัลมาดริดเนี่ยนะครับมีอีกหนึ่งแคมเปญเป็นทริปที่จะไปทัศนศึกษาที่โปรตุเกสรวมถึงมีแมตช์อุ่นเครื่องกับสโมสรท้องถิ่นด้วยพอรู้แบบนั้นครับเจษก็เลยแบบรู้สึกว่าอยากจะลองดูนะฮะก็เลยไปปรึกษากับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เพียงแต่ว่าปัญหาก้อนใหญ่คืองบประมาณครับไม่มีเงินมากพอชยพิพัฒน์ก็ไม่ยอมครับไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาเขาก็เลยติดต่อไปทางทีมงานผู้ฝึกสอนชุดอะคาเดมี่ของเรอัลมาดริดบอกกันแบบตรงไปตรงมาเลยครับว่าเขาอยากไปด้วยแต่งบประมาณไม่มีซึ่งคำตอบกลับมาเนี่ยทำเอาแบบใจยิ่งฟูขึ้นอีกครับเพราะทางอะคาเดมี่ยินดีที่จะออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางของชยพิพัฒน์ให้ทั้งหมดครับการเดินทางสู่โปรตุเกสมันก็เลยเริ่มต้นจากตรงนั้นแหละครับจากโปรแกรมทั้งหมดครับคือการไปทัศนศึกษาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วก็ลงสนามแข่งขันอุ่นเครื่องกับทีมเยาวชนของ Sporting Lisbon ครับซึ่งเป็นหนึ่งสัปดาห์ที่เจ้าเจษสามารถสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆครับผลงานโดดเด่นและได้รับความสนใจจากบรรดาแมวมองที่ไปติดตามอยู่ตรงนั้นนะครับภายหลังเสร็จสิ้นครับก็มีการติดต่อจริงๆเป็นทีมแมวมองจากสโมสรบรากาครับซึ่งเข้ามาชมในเกมนั้นด้วยแล้วก็ได้พูดคุยได้แสดงความสนใจครับในตัวของชยพิพัฒน์แต่ตอนนั้นเนี่ยนะครับเจษยังเด็กมากครับยังไม่สามารถสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้หรือเข้าใจในสิ่งที่ทีมงานของบรากานั้นพยายามสื่อสารออกมาต้องผ่านการแปลจากล่ามทุกคำนะครับสุดท้ายบทสรุปมันอยู่ตรงที่ว่าบราก้าเนี่ยสนใจจริงๆครับสนใจอยากจะให้ชยพิพัฒน์เนี่ยเข้ามาเป็นเด็กฝึกหัดของสโมสรเพียงแต่ว่าจะต้องกลับไปเตรียมตัวก่อนทั้งในเรื่องของเอกสารแล้วก็ในเรื่องของความพร้อมโดยเฉพาะในเรื่องของภาษาครับหลังจากกลับมาครับก็เลยตัดสินใจครั้งใหญ่เหมือนกันลาออกจากกรุงเทพคริสเตียนครับและเข้าไปเรียนอยู่ใน โรงเรียนนานาชาติเพื่อเป็นการฝึกภาษาของตัวเองเวลาผ่านไปครับทางบราก้าก็ติดต่อมาอีกครั้งเหมือนที่ให้คำมั่นสัญญาเอาไว้บนอายุ สิบสี่ ปีครับชยพิพัฒน์ได้รับการติดต่อจากบราก้าอย่างเป็นทางการเพื่อให้ไปทดสอบฝีเท้าหนึ่งสัปดาห์ครับณเวลานั้นครับเด็กไทยคนหนึ่งบินเดี่ยวสู่โปรตุเกสเพื่อไล่ล่าตามความฝันของตัวเองครับและเขาก็ใช้ระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์นั้นอย่างคุ้มค่าครับโชว์ฟอร์มให้เห็นสร้างความประทับใจจนได้รับสัญญา สี่ ปีครับในการเป็นนักเตะเยาวชนของทีมเป็นหมุดหมายสำคัญครับในการเริ่มต้นเดินหน้าสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพในลีกของยุโรปจริงๆหลังจากนั้นก็ลุยอย่างต่อเนื่องครับมันเป็นช่วงระยะเวลาสี่ปีที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ครับแต่ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปแม้ว่าเจ้าเจษพยายามจะพัฒนาตัวเองมากขนาดไหนครับเพียงแต่ว่าโอกาสที่เห็นน้ำเห็นเนื้อเนี่ยมันยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่จนถึงอายุสิบแปดครับเมื่อครบสัญญาสี่ปีทางทีมงานนะฮะเอเย่นส่วนตัวก็วางแผนกันใหม่ครับว่าน่าจะขยับขยายไปที่อื่นครับเพราะมองแล้วการที่จะได้รับโอกาสหรือการผลักดันตัวเองขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของบราก้าเนี่ยมันยากมากๆครับไล่เลียงไปถึงสาเหตุคือเรื่องของเอกสารด้วยนะครับที่จะก้าวไปถึงทีมชุดใหญ่เนี่ยก็ยังมีหลายขั้นตอนสุดท้ายครับชยพิพัฒน์ก็ย้ายมาอยู่กับเอสโตริลเรียกได้ว่าเป็นความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงครับฟุตบอลสไตล์ของโปรตุเกสเนี่ยในเนื้อในเนี่ยมันมีรายละเอียดที่ปลีกย่อยครับซึ่งเจ้าเจษก็อธิบายให้ฟังนะครับว่าถ้าเป็นสโมสรตอนเหนืออย่างบราก้าอย่างปอร์โต้เนี่ยก็จะมีความดุดันมากกว่าแต่ว่าถ้าเป็นภาคพื้นที่ถัดลงมาครับอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนหรือเบนฟิก้าเนี่ยจะเน้นไปที่ในเรื่องของชั้นเชิงและระบบที่ดีกว่านับเป็นเรื่องดีครับที่ได้เรียนรู้หลากหลายระบบและหลากหลายวิธีการแน่นอนครับเจษก็พยายามต่อเนื่องครับในสีเสื้อของเอสโตริลพยายามผลักดันตัวเองพยายามพัฒนาฝีเท้าอยู่เรื่อยๆเพื่อโอกาสจะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เพียงแต่ว่ามันก็ยังไม่ง่ายเหมือนเดิมครับเพราะมันมีหลากหลายปัจจัยมากๆครับกับการที่คุณเป็นเด็กต่างชาติแล้วจะได้รับโอกาสในการดึงขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ต่อให้จะมีคุณภาพที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าการแข่งขันมันสูงมากครับและมันก็จะมีปัจจัยอื่นๆเข้ามานะครับเช่นเป็นแนวทางของผู้บริหารสโมสรต้องการผลักดันเด็กท้องถิ่นมากกว่าหรือนักเตะคนโปรดของทีมสตาฟโค้ชหรือแม้กระทั่งกลุ่มผู้สนับสนุนนะฮะที่อยากจะผลักดันเด็กในการควบคุมของตัวเองเนี่ยขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ซึ่งพูดตรงๆก็คือชยพิพัฒน์เหมือนเป็นเด็กต่างชาติที่แตกต่างจากทีมชุดเยาวชนของเอสโตริลซึ่งถ้าคุณไม่ได้โดดเด่นถึงขั้นแบบมหากาฬหรือโดดเด่นเก่งกว่าเด็กท้องถิ่นอย่างเห็นได้ชัดนะครับมันก็อาจจะยากหน่อยในการที่จะได้รับการรับเลือกขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เพราะมันมีปัจจัยเยอะแยะมากมายครับที่เกิดขึ้นทำให้ในปี สองพันยี่สิบสอง ครับตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเจษก็ย้ายทีมอีกครั้งครับคราวนี้ย้ายไปอยู่กับสโมสร เอส ซี พราเมนเซ่ครับเป็นลีกที่อยู่ในระดับดิวิชั่นสี่ของโปรตุเกสที่พราเมนเซ่เนี่ยแหละครับเขาได้รับโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องหนึ่งในโมเมนต์ที่ผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยจำได้นะฮะก็คือเกมที่เจ้าเจษนั้นกลายเป็นฮีโร่ของทีมครับยิงประตูชัยให้กับพราเมนเซ่นั้นเอาชนะคู่แข่งไปได้ในฟุตบอลถ้วยโปรตุเกสครับกลายเป็นฮีโร่ของทีมไปเลยครับซึ่งผลงานทั้งหมดนะครับจึงทำให้ ชยพิพัฒน์นั้นอยู่ในสายตาการจับตามองของทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยมาโดยตลอด แต่ด้วยระยะเวลาหรือช่วงเวลาที่มันคลาดเคลื่อนนะครับบางครั้งก็อาจจะไม่ตรงกับ FIFA Day บางครั้งการเดินทางกลับมารับใช้ชาติก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากเกินไป ก็เลยไม่ค่อยมีโอกาสครับในการบินกลับมาลงเล่นในนามทีมชาติไทยในสมัยของการเป็นนักเตะเยาวชนครับจนกระทั่งซีเกมครั้งที่แล้วนะครับที่เวียดนามเป็นการกลับมาติดทีมชาติของเจ้าเจษอีกครั้งหนึ่งซึ่งถ้านับตั้งแต่นู่นเลยครับชุด ยู สิบสอง ปีนะฮะในชุดไซตามะครับแล้วก็ข้ามมาที่ซีเกมครั้งก่อนเลยครับที่เวียดนามสองปีก่อนครับเจษอายุย่างเข้ายี่สิบปีครับเอสโซรีก็ปล่อยตัวเขามาเล่นให้กับทีมชาติไทยครับชุดลุยซีเกมแล้วก็เป็นครั้งแรกครับในการเล่นซีเกมของเขาท่ามกลางนักเตะรุ่นพี่อีกหลายๆคนนะครับกวินธรรมสัจจานันท์วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญหรือคนที่ให้คำแนะนำเขามากที่สุดเป็นหนึ่งใน buddy ของเขาเลยก็คือวีรเทพป้อมพันธ์ครับกองกลางจากเมืองทองเพียงแต่ว่าทัวร์นาเมนต์นั้นครับทีมชาติไทยไปไม่ถึงฝั่งฝันครับเดินหน้าสู่นัดชิงชนะเลิศก่อนที่จะแพ้ต่อเจ้าภาพเวียดนามหนึ่งประตูต่อศูนย์อกหักกันไปหลังจากนั้นครับเจ้าเจษก็ยังกลายเป็นขุนพลตัวหลักนะฮะของทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปีมาอย่างต่อเนื่องครับซึ่งในปีนี้เนี่ยก็ยังมีโปรแกรมนะฮะที่จะแข่งขันในรอบคัดเลือกเพื่อหาทีมที่ได้สิทธิ์ไปเล่นในศึกโอลิมปิกเกมส์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งจะแข่งขันภายในเดือนกันยายนของปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับในการคัดเลือกของทวีปเอเชียรอลุ้นรอเชียร์กันแล้วกันครับเพียงแต่ว่าณวันนี้ครับเวลานี้แน่นอนครับเป้าหมายที่ควรจะต้องเดินหน้าต่อก็คือการเป็นแชมป์ซีเกมก่อนซึ่งเจ้าเจษก็หมายมั่นปั้นมือมากครับแม้ว่าในช่วงแรกๆนะฮะเจษจะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองก็ตามแต่ด้วยความที่เติบโตขึ้นมาครับเขาก็รู้ครับว่าการแข่งขันในระบบทัวร์นาเมนต์เนี่ยนะครับโอกาสของทุกคนเนี่ยมีใกล้เคียงกันซึ่งเจ้าตัวให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าการแข่งขันซีเกมครั้งนี้เนี่ยเขามั่นใจว่าตัวเองนั้นพร้อมมากขึ้นกว่าเดิมและทีมของเราก็มีโอกาสมากขึ้นเพราะเพื่อนร่วมทีมภายในทีมชุดนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็เติบโตกันมาโดยตลอดเคยเจอกันมาตั้งแต่รุ่นอายุ สิบสอง สิบสาม ปีด้วยซ้ำไปทำให้ความสัมพันธ์ภายในทีมนั้นแน่นแฟ้นมากมีความสามัคคีกันมากและเข้าขากันอย่างไม่น่าเชื่อส่วนโอกาสลงเล่นนะครับชยพิพัฒน์บอกว่าไม่ได้กังวลอะไรมากมายครับว่าจะต้องเป็นตัวจริงทุกนัดหรือเป็นแค่ตัวสำรองลงเล่นแค่หนึ่งนาทีแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่ได้รับโอกาสเขายืนยันเลยครับว่าผมพร้อมที่จะใส่เต็มร้อยครับเพื่อพาทีมชาติไทยนั้นคว้าเหรียญทองมาครองให้ได้นี่ความมุ่งมั่นของเด็กคนหนึ่งครับที่เดินหน้าไปไล่ล่าความฝันด้วยตัวเองครับที่โปรตุเกสตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปีจนถึงวันนี้ครับเขากลับมาเป็นหนึ่งในขุนพลตัวหลักของทีมชาติไทยชุดอยู่ ยี่สิบสาม ปี รอติดตามครับแล้วก็ให้กำลังใจกับชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชรวมถึงทีมชาติไทยของเราด้วยนะครับในการไล่ล่าคว้าเหรียญทองในศึกฟุตบอลของศึกซีเกมครั้งนี้นะครับหวังว่าจะเป็นรายการที่เราทำได้สำเร็จแล้วกันครับอ่ะช่วงท้ายนะครับกลับมาครับในช่วงของมหกรรมซีเกมครับการแข่งขันการต่อสู้โอ้โหเรียกว่าเป็นหนึ่งในมหกรรมกีฬาแห่งศักดิ์ศรีเนาะนะครับเราก็อาจจะนั่งเชียร์ไปด้วยครับแล้วก็หาอะไรบรรเทาความหิวครับและแน่นอนครับของที่ง่ายๆอยู่ตรงนี้แล้วครับขนมปังฟาร์มเฮาส์โฮลวีตนะครับทำมาจากแป้งสาลีไม่ขัดสีครับอร่อยประโยชน์เต็มเต็มแผ่นสามารถเชียร์ทีมชาติไทยไปด้วยแล้วก็ กิน Farmhouse Whole Wheat ไปได้ด้วยเลยนะครับและตอนนี้นะครับพิเศษสุดเลยครับนี่เลย นี่นี่เป็นขนมปัง Farmhouse Whole Wheat ขนาด ยี่สิบ แผ่นครับแล้วก็มีคอลเลคชันใหม่นะครับจากน้องฟูมิครับเปลี่ยนลายใหม่แล้วนะครับเป็นใส่ชุดเทควันโดแบบนี้ครับน่ารักเลยนะครับแล้วก็แบบนี้นี่นี่สวยงามน่ารักน่าชังย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะครับนอกจากร้านค้าร้านสะดวกซื้อทั่วไปแล้วรวมถึงห้างสรรพสินค้าชั้นนำแล้วนะครับตอนนี้นะครับทุกท่านยังสามารถสั่งซื้อ Delivery ง่ายๆเลยนะครับที่ ช็อป ดอท ฟาร์มเฮาส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับส่งฟรีทุกออเดอร์ครับเพียงแค่สั่งซื้อขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นทั่วประเทศไทยนะครับและถ้าอยากจะสั่งด่วนภายในหนึ่งวันนะครับเราก็มีทีมงานปังแมนให้บริการนะครับเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครนะครับสามารถเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอด Farmhouse Thai นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับขนมปัง Farmhouse Whole Wheat ครับ Farmhouse หอมกรุ่นจากเตาทุกวันครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ